สวัสดีครับพี่น้อง ครับ พอดีมากรีดยางนะครับเนาะ มาหาเห็ดนำครับเนาะ ยางก็ออกบ่ค่อยดีดอกพี่น้อง ฝนตกมาก็เซาออกแล้วครับ ฝนรินมาหั่นเนาะ พอดีกรีดยางไว้ไปพ้อเห็ดนะครับเนาะ พ้อเห็ดปวกนะครับ เป็นเห็ดปวกกระดอ ครับ ดอกตุ่มๆ นะครับ ตัวเฒ่าก็มีนะครับเนาะ บ่ได้เตรียมพร้อมนะครับ พอดีมากรีดยางครับเนาะ นี่ครับ
นี่ค่ะ
ขายาวครับนี่ พอดีมันอยู่ในหม่องดินหลวมๆ เนาะครับเนาะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในหม่องดินแข็งนี่ ขาจะบ่ยาวนะครับ ดอกก็บ่งามปานใด แต่ตัวนี้มันอยู่ในหม่องดินหลวมนะครับเนาะ ขาก็ยาว ดอกก็งามนะครับเนาะ เมื่อวานนี้ก็เก็บไปรอบหนึ่งนะครับ ได้บ่ค่อยหลายนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นหมู่ใหม่นะครับเนาะ บ่แม่นหมู่ที่โตเก็บเมื่อวานนี่ครับ เป็นหมู่ตัวใหม่
โอ้ย เสียมก็บ่มี
เสียมบ่มีนะครับเนาะ การเอาก็ลำบากแหน่ เพราะว่าเอาไม้จิ้มเอานะครับ
มันบ่
ออกในป่านะครับเนาะ ฮกแน่นะครับ
โอ้ย เต็มอยู่
นี่ครับ ออกอยู่นำป่ายางเฮาเองนะครับเนาะ พอดีกรีดยางแล้วก็มาเก็บนะครับเนี่ย ก็เห็นไว้หลายหม่องอยู่ครับเนาะ เห็นไว้หลายหม่องอยู่ แต่ว่าบ่ทันเก็บนะครับ บางหม่องก็เฒ่าแล้ว เพราะว่าหาบ่เห็นเมื่อวานนี่ครับ มันบาน บานลางอันก็บ่ทันเฒ่านะครับนะ ลางหม่องก็บ่ทันเฒ่า
โอ้ ได้ขาแน่ บ่ได้ขาแน่
พอดีเห็นไว้หลายหม่องก็เพิ่งตูมนะครับเนาะ เพิ่งพ้นจากดิน
เอาแนวใส่มาให้นำ
เนี่ย ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ครับ แนวใส่ของเฮากับเนี่ย เพราะว่าบ่ได้เตรียมพร้อมนะครับเนาะ
เป็นกระสอบ
เป็นสอบนะครับเนาะ
โอ้ย อยู่ในหูหกสิ
ครับ อยู่หกแฮงพี่น้องเอ้ย ถ้าเกิดว่ามาหากลางเว็นสิเห็นบ่ล่ะพี่น้อง หกปานนี้ เนี่ยครับ
โอ้ย สิให้พี่น้องเห็นอยู่บ่นี่
นี่นะครับเนาะ เบิ่งดอกมันพี่น้อง นะ
จูมกันนี่
กำลังเป็นจูมกันนี่นะครับเนาะ
โอ้ย มดกัดข่อยบานนี่ โอ้ย ฮังมดแตกแล้ว
มดกะหลายนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาเก็บมา เนี่ยครับ ดอกกำลังงามนะครับเนาะ บ่ทันบานนะครับ เพิ่งจุ่มๆ
แห้งจ้ะ
ออกตามคันคูนะครับเนาะ ข้างป่ายาง เนี่ยป่ายางเฮากรีดเนาะ อาจจะมืดแน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่ทันแจ้งนะครับ
โอ้ย ดอกใหญ่แฮง
เนี่ยครับ ดอกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเห็ดปวกขาวดอนะครับเนาะ นี่พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับเนาะ เป็นออกยายนะครับเนาะ ออกบ่เป็นหมู่ปานใด ยายไปหม่องละดอกสองดอก
บ่ได้ขาสั้น
แนวจิ้มเฮาก็เป็นไม้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เตรียมพร้อมนะครับ บ่ฮู้ว่าสิพ้อเห็ดเนาะ
แนวมาให้ใส่เนี่ย
เนี่ยดอกประมาณนี้นะครับเนาะ
มาจิ้มให้เบิ่งดอกใหญ่ๆ
ดอกใหญ่แฮงพี่น้อง
เอากระสอบ
ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เป็นคันคูนะครับเนาะ อันนั้นเป็นไฮ่นานะครับ ครับ ออกยายมาเลยนะพี่น้อง อาจจะมืดเนี่ยนะครับ บ่เห็นหุง มันบ่ทันแจ้งนะครับ ครับ ออกยายมาเบิดนะครับ นี่พี่น้อง ฮกเนาะพี่น้องเนาะ ออกในหม่องฮกนะครับนะ นี่ครับ ถ้าเฮาได้เก็บใส่สอบนี่ เพราะว่าถุงมันเต็มนะครับเนาะนี่ เนี่ยครับ เต็มถุงแล้วนะครับเนาะ ก็เลยได้ใส่สอบนะครับ เพราะว่าบ่มีถุงใส่อีกนะครับ ยางก็บ่ค่อยออกเนาะพี่น้อง ในถุงนี่ก็หลายแต่ดอกมันบานนะครับเนาะ นี่เป็นอีกหมู่หนึ่งนะครับเนาะ โตบานโตเฒ่าแล้วก็มีนะครับเนาะ โตเฒ่าบ่ค่อยได้เอานะครับเนาะ เพราะว่าเอาไปมันก็ล้างบ่ได้นะครับ ตัวนี้ที่เฮาเก็บอยู่นี่ก็เป็นหมู่ใหม่นะครับเนาะ นี่พี่น้อง ได้เป็นสอบเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ คือฮกเลย